สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้เป็นการเป็นงานพี่น้อง สิเอาเป็นการเป็นงาน เอาวิชาการปั้นเตามาฝากพี่น้องครับผม สิเป็นจั่งใดนั้น ไปพบกับผู้ที่สิปั้นเตาให้เฮาเบิ่งครับพี่น้อง <coughs> นี่ดี เอาเว้าให้ฟังแหน่ การที่จะปั้นเตามีหยังแหน่เป็นส่วนผสม
มีแกบ
มีแกบ
กับดิน
กับดิน
เออ
ดินนี่ดินหยัง ดินทรายได้บ่
ดินโพน
ต้องเป็นดินโพน กับเบ้า เอิ้นเบ้าหรือเอิ้นหยังนี่ นี่ ถังสีนี่เขาเอิ้นเบ้าบ่
เขาเอิ้นถัง
เออ เอิ้นถังนี่ล่ะ เพื่อสิเฮ็ดเป็นอันเบ้าหลอมของอันนั้น
ของเชื้อเตา
ของเชื้อเตา แต่ว่าอันถังสีนี่ก็ใช้ประจำเลยแม่นบ่
ครับ
นี่
ใช้ประจำ
ใช้ประจำเลย ยกไปยกมาได้ นี่มีหูพร้อม ถังสีนั่นล่ะพี่น้อง ความหมายถังสีเพิ่นล่ะ ถังสี ถังเหลือจากเพิ่นทาสีแล้ว เพิ่นก็เอามาล้างทำความสะอาด เอา เริ่มพิธีการปั้นเตาล่ะ เพิ่นก็เอานี่ครับ
เอาพี่น้อง แกบผสม
ดินโพนผสมกับแกบ แกบก็อยู่หลังบ้านพอดี เพิ่นมีโรงสีพี่น้อง พ่อใหญ่อำจุน พ่อใหญ่อำจุนกำลังสิปั้นเตาให้พี่น้องเบิ่งเด้อ นี่ครับ นี่ ตีนมัน ฐานมันปั้นแล้วแม่นบ่ เฮ็ดเรียบๆนั่น ปั้นไว้ก่อนหน้านี้แล้วแม่นบ่ เอาขี้ดินเหนียวทาไว้แล้ว เอาไป เพิ่นก็สิปั้นไปรอบๆ
ปั้นแล้วก็ใส่ดิน
ลิ้นอยู่ไสล่ะลิ้น นี่ ลิ้นสำเร็จรูปบ่ ลิ้นเฮาต้องไปซื้อสำเร็จรูปเพิ่นมา เอาพี่น้อง สิหลายนาทีแน่เด้อพี่น้องเด้อ สิหลายนาทีอยู่ นี่ครับ ขึ้นรูป ขึ้นรูป เฮ้ มันสิบ่หลุดออกจากเบ้ามันบ่นี่
บ่
บ่หลุด ติดเหนียวแน่นเลยว่าติ มีอายุการใช้งานจักเดือนจักปีนี่ปะ
2 ปี
ป๊าด การันตี 2 ปีเลย บ่ ใช้ได้ 2 ปีเลยแม่นบ่เตานี่
2 ปี
ป๊าด สนนราคา
ราคา 150
โอ้ บ่แพงเด้พี่น้อง 150 เตาหนึ่ง 150 บัดนี้ปั้นนี่ใช้เวลาจักนาที
30 นาที
30 นาที ว้ายพี่น้อง สิเอาเฉพาะอันเพิ่นขึ้นรูปขึ้นโครงเนาะ ก่อนจัก 3 นาทีก่อน แล้วก็ตอนเพิ่นปั้นใกล้สิแล้วจั่งสิถ่ายทำอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง เพราะว่าถ้าครึ่งชั่วโมง ว้าย บ่มีผู้ใดเบิ่งเด้ นี่ครับพี่น้อง ขึ้นไปเรื่อย
ๆ ตอนมาเป็นทรงเตาแล้วจั่งมาอีกเทื่อหนึ่ง
นี่ครับพี่น้อง
ตอนเป็นเตาเดี๋ยวมันก็เป็นแนวนี่
ใส่ตัวใด
นั่น
ที่ปั้นแล้ว เอาเดี๋ยวพี่น้อง สิไปพาไปเบิ่งตัวที่เพิ่นปั้นแล้วก่อนเนาะ
กาวหมอนออก
นี่เด้พี่น้อง นี่ ที่เพิ่นปั้นแล้ว นี่ เฮ็ดจากถังสีนี่ครับพี่น้อง เห็นบ่นี่ นี่ ทดลองใช้จริงนี่ สองเตา สองเตานี่ เตาสองอันที่เพิ่นใช้จริง นี่ พี่น้อง นี่ครับ เอาเดี๋ยวขั้นตอนตอนเพิ่นติดลงติดลิ้น จังสิพาพี่น้องมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับผม สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อครับ ขอบคุญขอบคุณพี่น้องที่แวะรับชมครับ